นี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เซเว่นอีเลฟเว่นและเคาน์เตอร์เซอร์วิสชวนคนไทยช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี
ฮัลโหลนิว ถึงไหนแล้วเนี่ย เอ้าวันนี้มาสายเนี่ยเราเนี่ย อ่ะเอาเหรอ <laughs> เออนิว ไปดูหนังวันนั้นน่ะ สนุกไหม อ๋อ เราก็อยากไปดูอยู่นะ แต่ถ้าไปคนเดียวก็เหงาเกินไปอะเนาะ ก็ไม่เหมือนนิวอะดิ มีคนไปดูด้วยอะ เปล่า ระดับนี้เขามีอิจฉาแล้ว อ้าว เดี๋ยว ตกลงเจอกันนะ โอเคครับ
เฮ้ยไอติว มึงทำยังวะ
ทำอะไรวะ
เออขอยืมลอกหน่อย
การบ้านใช่ไหม
เออ กูลืมทำอ่ะ เร็วอาจารย์ไม่เงียนโหดอยู่
มึงลืมหรือมึงตั้งใจไม่ทำวะ
เฮ้ยนะ สายแล้วมึงกูขอยืมลอกหน่อยนะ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  เฮ้ยไอติว
อะไร ปากกา ไม้บรรทัด
เออฮะ
ลิควิด
เออ มึงรู้ใจกูจริงๆเลย
อืม รีบทำ
หน้าไหนวะ
นี่ไง โหว่างเลยนะมึง
ร้อนมาก
เออ
เหงื่อก็แตก
จะรับแดดมันจะโอ๊ยหน้าเละแล้วอะ
อ๋อทำไมวันนี้มันร้อนแบบนี้เนี่ย
เออใช่ใช่เนี่ยโอ๊ยเปลืองครีมกันแดดจริง
อ้าวนี่หล่อนทามาด้วยเหรอจ๊ะ
ๆว้ายทาเสียก็ฉันน่ะสวยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าหน้าฉันน่ะเหมือนไม่ได้ทาเหรอยะ
เปล่าฉันแค่จะบอกว่าหน้าเธอดำมาจ้า ไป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 เถอะ
โอ๊ยแต่แต่
แดดร้อนร้อนเนาะ เธอมองตรงนี้สิ
มองทำไมยะ ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ
อุ๊ยนี่หล่อนกล้าพูดเนาะแสดงว่าที่บ้านของหล่อนน่ะคงจะไม่มีกระจกมาส่องจริงๆสินะ
ทำไมหรอ ฉันทำอะไรผิดยะ ฉันแค่คิดว่าแป้งเบอร์หนึ่งคือแป้งที่ดีที่สุด
ว้ายอีกระเทยหน้าเทานี่แล้วอีพัดเพื่อนหล่อนน่ะไม่เคยคิดที่จะช่วยหล่อนเลือกรองพื้นเลยยะ
ใช่ใช่แล้วนี่มันไม่มาด้วยเหรอ ตุ๊ดต่ำตมหน้าเทามีอยู่จริงค่ะ ชัดใส่ค่ะ
เรื่องของพวกหล่อนอย่ะ พวกหล่อนก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกนะ นี่ขนาดมีเงินบ้านรวยก็ไม่ได้ช่วยอะไร
พูดแบบเนี้ยตบกันเลยไหมอีสองฮะฮะ
อย่าเธอโอ๊ยอย่าโอ๊ยอย่า
ฮะ เอ้ย อ๋อ อ๋อ
เราจะรีบขึ้นห้องเรียน
โอ๊ยเธอจะทำอะไรอะบีมเธอจะข่มขืนเราในโรงเรียนเลยเหรอคะคุณแข
ใช่ใช่
โอ๊ย
นี่ก็เหมือนกันน่ะถ้าเกิดต้องการอะไรก็บอกพวกเราก็ดีๆก็ได้นะจ๊ะไม่เห็นต้องมาทำกันแบบนี้เลยโอ๊ย
เปล่า เปล่าเปล่าพวกเราแค่จะรีบขึ้นไปห้องเรียนเองอะขอโทษนะ
โอ๊ยโอ๊ย
ว้ายคุณพระ
เฮ้ย จะทำอะไรอะ
โอ๊ย
พวกนายสองคนน่ะต้องรับผิดชอบพวกเรานะ
ใช่ใช่เนี่ยพวกเราเจ็บไปทั้งตัวโอ๊ยอ่อนระทวยไปหมดแล้วค่ะคุณขา
นี่นางเอนางเบล พวกหล่อนคิดว่าพวกหล่อนเป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเหรอยะ แมลงอะไรตกลงไปถึงหลุดออกมาไม่ได้ อย่างไอ้นิกกับไอ้บิ๊กเนี่ย ความน่ากลัวมันมีอยู่จริง
ไปไปโกไปก็พวกเธอมารอมรับพวกเราก่อนพวกเธอทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราพวกเธอต้องรับผิดชอบ
นี่อะไรกันหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
โอ๊ยครูค่ะ พวกเนี้ยจะข่มขืนพวกหนูค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะครู
ใช่ใช่ค่ะครู กิติศักดิ์กับกิติพงษ์อ่ะมาลวนลามพวกหนูค่ะ
มันไม่เป็นอย่างที่ครูเห็นนะครับ ใช่ครับมันเป็นอุบัติเหตุครับ
อาทิตย์กับพงศักดิ์ปล่อยมือแล้วหยุดเอาข่าวเกี่ยวเพื่อนได้ละ หยุดเดี๋ยวนี้คือบอกให้หยุดไง ปล่อยได้ละ
ครูคะคือหนูเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างค่ะคืออีครูค่ะครูค่ะครูคืออีสองคนนี้นะคะ
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ย
มันเป็นอุบัติเหตุครับพวกผมไม่เอาเรื่องครับใช่ครับพวกผมแค่จะรีบขึ้นไปเรียนครับ
โอเคนะเดี๋ยวรีบขึ้นไปเรียนได้ละ
โอ้ครับ
เด็กสมัยนี้แรงจริงๆไม่ไหวไม่ไหว
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะ อย่าเพิ่งงงกัน นี่ไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษนะอยากรู้ไหมคะครูมาทำอะไร
อยาก
ครูมารายงานกับพวกเธออย่างเป็นทางการในฐานะครูประจำชั้นของพวกเธอค่ะ
แล้วครูมีอะไรอยากจะพูดกับพวกเราไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากอะจ้ะก็พวกเธอเรียนกับครูอยู่แล้วก็พอจะรู้นิสัยกันอยู่ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะขอเพียงแค่ว่าให้นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจทำกิจกรรม และก็ประพฤติตนให้ดีเพราะว่าทั้งโรงเรียนคอยจับตาดูห้องนี้อยู่
วีรกรรมพวกผม คงเลื่องลือเลยใช่ไหมครับครู
ก็พอประมาณอะนะ แต่ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เอาเป็นว่าจักรพันธ์เดี๋ยวช่วงพักเที่ยงมาพบครูที่ห้องพักครูหน่อยนะ
อ๋อได้ครับ
เอาล่ะครูกวนพวกเธอเท่านี้แหละตั้งใจเรียนวิชาแรกให้ดีนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน อ้าวพีท เชิญนั่งจ้ะ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าครูฝากเธอดูแลเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะมีอะไรก็ให้มาบอกครู
ได้ครับครู
บอกตรงเลยนะครูหนักใจมากๆอย่างที่รู้ๆกันอยู่ แต่ครูก็จะทำหน้าที่ของครูให้ดีที่สุด
ครับผม
แล้วนายเกริกเกียรติเด็กที่เข้ามาใหม่เป็นไงบ้างจ๊ะ
อืมก็ปกติดีนะครับครูแต่เกิดเกียรตินี่จะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆครับผม
ยังไงครูก็ฝากเธอดูแลเพื่อนใหม่ด้วยแล้วกันนะถ้ามีอะไรก็มาบอกครูได้ตลอดจ้ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
ได้จ้ะ
ผมครับ
อืมมีนาแล้วเธอเป็นไงมั่งโอเคไหม
ก็โอเคจ้ะแต่ก็แอบกังวลนิดๆอ่ะ
ใช่ใช่ตอนเนี้ยเข้าใจความรู้สึกของโมเขาเลยเนาะ
ใช่ว่าแล้วก็คิดถึงนางเนาะไม่รู้เป็นไงบ้างอยู่ที่นู่นอ่ะ
อืมใช่เห็นนางบอกนะช่วงเนี้ยนางยุ่งๆถ้านางเคลียร์อะไรลงตัว นางจะรีบติดต่อกลับหาพวกเราเลย
ไว้หาเวลาไปเยี่ยมนางกัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ถ้าเราไม่ติดธุระหรือกิจกรรมอะไรของโรงเรียนเราไปหานางกันเนาะ
โอสิเอาเลยคิดถึงนางเนาะ
รอยติวอยู่เหรอวะ
เออ
เออกูหามันอยู่อ่ะ
มึงหามันทำไมวะ
ก็กูจะเอาหนังสือให้มันอ่ะมันขอยืมกู
ขอยืมมึง เหรอวะ
เออวันนี้มึงสองคนกลับด้วยกันใช่ไหมงั้น
เออ
กูฝากหนังสือให้ด้วยนะ
เออเออ
ไปละ
เฮ้ยวุฒ ที่จริงมึง อยู่เอาให้มันเองเลยก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยแฟง ขอโทษว่ะพอดีท้องเสีย
โหย มึงคิดถึงกูจนมึงปวดขี้เลยหรือไง
เกี่ยวอะไรวะ
เออนี่ วุฒฝากให้มึงอะ
อืม
ของกูก็มี ทำไมไม่ยืมกูวะ
อ้าว ก็ตอนกูจะใช้มึงไม่อยู่ให้กูยืม
อืม มึงก็มีแต่ของให้กูยืมแหละ กูอ่ะ ก็ไม่เคยมีอะไรให้มึงยืมหรอก
มึงเป็นไรปะเนี่ย โหยมึงอ่ะ แค่ไปส่งกูที่บ้านทุกวันก็พอแล้วแหละ
เออ ไป
ได้หนังสือหรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ขอบใจมากนะมึง
สบาย อย่าลืมคืนล่ะ
ครับ
<laughs> นอนดึกจังวะ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จเดี๋ยวก็นอนแล้ว มึงก็นอนดึกนะเนี่ย
ก็รอทักมึงก่อนนอนนี่แหละ
ฮะ
ก็รู้ไง ว่ามึงทำการบ้านอยู่ เลยกะจะทักมาดึก
แหมทีหลังทักมาเลยก็ได้ ตอนไหนกูก็ตอบได้หมดแหละ
ๆพูดแล้วนะ
เออ
โอเค งั้นมึงนอนเถอะ ฝันดีนะ
ไอ้แฟงมันมอบเพลงนี้ให้ใครวะ